ก็ไม่อธิบายความหมายไม่ไม่ถูกแต่ว่า รู้ แบบ ในความรู้สึกมันรู้แต่ว่า
มันไม่รู้
แต่ถ้าจะให้อธิบายออกมาเป็นคำพูดมันไม่ได้อะ
ประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ทั่ว ทั่วโลกใช้มากที่สุดครับ
ก็เป็นการเลือกตั้งค่ะฟังเสียงข้างมาก
เป็นการรับฟังเสียงเสียงส่วนมาก เป็นการเคารพเสียงส่วนมากค่ะ
ทัศนคติเรื่องประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยเนี่ย เกิดจากว่าคนอยู่กันเป็นหมู่มาก เมื่อเป็นหมู่มากก็ต้องมีกติกามีกฎ หลังจากนั้นจะใช้กฎกติกาเนี่ยเป็นที่ ปฏิบัติ เพื่อที่จะให้คนหมู่มากอยู่กันได้อย่างมีความสุข ครับ
ประชาธิปไตยในความเห็นผมนะครับผมคิดว่ามันเป็นระบบที่ไม่มีวันสงบสุขครับ
ว่า ประชาธิปไตย คือการที่ประชาชน ทุกคนมันเท่าเทียมกัน ทุกคนมีเสรีภาพ มีสิทธิ แต่ต้องไม่ใช้เสรีภาพนั้น ล้ำเสรีภาพของคนอื่น
ประชาธิปไตยในความหมายที่แท้จริงก็คือ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หมายถึงสิทธิและหน้าที่ของความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ การใช้สิทธิและหน้าที่นั้นจะต้องไม่เกินไปกว่าขอบเขตที่กฎหมายกำหนด จริงอยู่แม้ว่าเรื่องของประชาธิปไตยเราจะถือเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก แต่ในทางกฎหมายแล้วเราถือว่าเสียงส่วนน้อยเป็นเสียงที่มีคุณค่าเช่นเดียวกัน
ประชาธิปไตยก็คือการยอมรับในเสียงส่วนมากค่ะ ค่ะ คือเป็นการที่ยอมรับเสียงส่วนรวมว่าในข้างมากกว่า แล้วก็เราต้องลง คือเป็นการ ยังไงล่ะเขาเรียกว่าอะไรวะยอมรับในเสียงส่วนมากที่มันเกิดขึ้นมา
ก็ มันก็เป็นการแบบ ทำให้คนมีความมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดก็คือแบบเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าประเทศไทยก็ เปลี่ยนมาใช้ใช่ไหมก็เพื่อจะให้แบบสิทธิของคนมันเท่าเทียมกันให้แบบคนเคารพซึ่งกันและกันอะไร
มันต้องเปิดใจยอมรับกันบ้างนะคะว่าคนเราสามารถพัฒนาไปเพื่อที่ได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่าง
เคารพสิทธิของกันและกันให้การ ยอมรับ สิทธิของซึ่งกันและกัน ให้สิทธิของแต่ละคนเท่าเทียมกันไม่มี แบ่งชนชั้นซึ่งสังคมเราคือสังคมประชาธิปไตยไม่ใช่สังคมที่แบบว่า
นิด
ใช่
เป็นคอมมิวนิสต์ไหม
มันเป็นการให้เกียรติกันมากกว่าค่ะเพราะว่าอะไรยังไงก็เป็นมนุษย์ด้วยกันถ้าจะอยู่ร่วมกันได้มันก็ต้องดูว่าเสียงส่วนมากเขาต้องการแบบไหนถ้าเรา ไหนแต่มาตามใจคนเสียงส่วนน้อยคนส่วนมากเขาไม่พอใจมันต้องยอมรับกัน
พัฒนาการของประชาธิปไตย ในโรงเรียนผมว่า สมัยยุคยุคนี้สมัยนี้เนี่ย การเข้ามาของโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้ข่าวสารเนี่ยเข้าถึง ประชาชน และเยาวชนได้ได้ดียิ่งขึ้น ประชาชนรู้สึกมีการเยาวชนมีการตื่นตัว กับเรื่อง เรื่องการเมืองมากขึ้น จากแต่ก่อนจากสองสามปีก่อนผมว่าเยอะ ในแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าสมัยก่อน ซึ่งผมว่าช่วง สิบสี่ ตุลาเนี่ยประชาชน เป็นนักศึกษาที่ลุกขึ้นมา นักศึกษามีการตื่นตัวของ ระบอบ ประชาธิปไตยเยอะมาก แต่ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปรู้สึกจะลดน้อยลง การการเข้ามาของ Facebook และโซเชียลเน็ตเวิร์กมีส่วนมีส่วนผมว่าเป็นส่วนดีที่จะทำให้ เยาวชนมีการปลูกฝัง ทัศนคติหรือว่าแนวคิด ข้อคิดต่างๆ ในเรื่องประชาธิปไตยได้ ได้อย่างดี
การมีประชาธิปไตยในสถานที่ใดๆก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่สถานศึกษาสถานประกอบการในสังคมใหญ่ การมีประชาธิปไตยก็คือการยอมรับสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครมีอำนาจเหนือใคร
ในเรื่องของประชาธิปไตยในโรงเรียนนะฮะโดยทั่วไปโรงเรียนเนี่ยเกิดจากลักษณะว่าโรงเรียนนี่คือเขาสอนครูสอนนักเรียนสอนคน เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องออกไปประกอบอาชีพไปอยู่ในสังคม โรงเรียนจะต้องหรือตัวครูจะต้องผลักดันให้เขารู้จักสังคม โดยเคารพกติกาสังคม กติกาก็เอามาจากกฎระเบียบของโรงเรียนหรือของชุมชนหรือกฎหมาย นะเมื่อทุกคนอยู่ในกฎระเบียบจบออกไปก็จะมีความสุขมีการทำงานอย่างมีกฎกติกาครับ